ครับผมกระดูกเนี่ยนะครับเป็นอวัยวะที่สำคัญของร่างกายนะครับหน้าที่สำคัญหลักๆของกระดูกคือเป็นแกนให้กล้ามเนื้อยึดเกาะเพื่อที่จะให้ร่างกายเราสามารถเคลื่อนไหวได้นะครับอย่างไรก็ตามนะฮะมีหน้าที่อื่นที่สำคัญของกระดูกอีกนะครับเช่นเป็นที่สะสมเกลือแร่ของร่างกายโดยเฉพาะแคลเซียมนะครับนอกจากนี้ยังเป็นแหล่งที่ผลิตเม็ดเลือดต่างๆที่ร่างกายนำไปใช้งานด้วยนะครับ เมื่ออายุเรามากขึ้นนะฮะกระดูกก็จะทำงานน้อยลงนะครับโดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพและปริมาณของกระดูกนะครับก็จะลดลงตามวัยที่มากขึ้น ส่งผลให้เกิดโรคโรคหนึ่งนะฮะที่สำคัญในผู้สูงอายุคือโรคกระดูกพรุนนะครับจริงๆแล้วโรคกระดูกพรุนเนี่ยถามว่ามีเยอะแค่ไหนนะครับได้ทำการศึกษาจากประชากรชาวไทยนะครับทั้งประเทศไทยเนี่ยเราไปสำรวจมาทั่วประเทศเนี่ยนะครับจากประชากรประมาณสักเกือบๆ 3,000 คนนะครับเราพบว่าผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไปนะครับประมาณร้อยละ 29.7 เป็นโรคกระดูกพรุนนะฮะค่อนข้างจะเยอะนิดหนึ่งนะฮะถ้าแยกตามเพศนะฮะก็เป็นผู้หญิงเนี่ยก็จะมีประมาณสัก 37% นะครับที่เป็นโรคกระดูกพรุนนะครับส่วนผู้ชายอาจจะน้อยกว่านะฮะคือประมาณสักร้อยละ 17 เท่านั้นเองนะครับที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนภายหลังจากอายุเกิน 60 ปีไปแล้วสำหรับปัจจัยเสี่ยงของโรคกระดูกพรุนนะครับสามารถแบ่งได้เป็น2ส่วนก็คือปัจจัยเสี่ยงที่สามารถ ปรับเปลี่ยนได้กับปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับไอ้ตรงที่มันปรับเปลี่ยนไม่ได้เช่นอายุนะครับถ้าผู้หญิงเนี่ยอายุเกิน 65 ไปนะครับมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนมากขึ้นในขณะที่ผู้ชายต้องอายุเกิน 70 ปีขึ้นไปนะครับหรือว่าเชื้อชาติเนี่ยชาวเอเชียอย่างพวกเราเนี่ยก็มีโอกาสจะเป็นโรคกระดูกพรุนสูงกว่าชาวยุโรปนะครับ หรือปัจจัยเสี่ยงอื่นที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้นะครับเช่นภาวะที่หมดประจำเดือนเร็วนะฮะประจำเดือนอาจจะหมดก่อนอายุ 45 ปีในเพศหญิงเนี่ยก็จะทำให้มีความเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกพรุนมากขึ้นได้นะครับอันนั้นเป็นส่วนที่แบบว่าไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะแต่ในส่วนที่ปรับเปลี่ยนได้นะครับเช่น เราทานอาหารที่มีแคลเซียมไม่เพียงพอ บ่อยนะฮะหรือว่าเรามีกิจกรรมหรือ กิจวัตรประจำวันที่ไม่ค่อยได้ขยับตัวนะฮะแบบนั่งดูทีวีแล้วก็ไปนอนไปกินข้าวแล้วก็มาดูทีวีต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าทานอาหารที่มีคาเฟอีนสูงนะครับเช่นพวกกาแฟหรือว่าสูบบุหรี่เยอะทานเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีปริมาณค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่เรา สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เราสามารถที่จะลดปริมาณของพวกนี้ได้ทำให้เราลดความเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกพรุนหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวนะฮะถ้าน้ำหนักตัวที่น้อยเนี่ยนะครับก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงนะฮะคือถ้าเราคำนวณ ดัชนีมวลกายนะฮะซึ่งสามารถที่จะคำนวณได้จากการที่เราเอาน้ำหนักตัวของเราเนี่ยไปหารด้วยส่วนสูงเป็นเมตรนะฮะหน่วยเป็นเมตรเช่นถ้าสูง150เซนติเมตรก็จะต้องหารด้วย 1.5 นะครับแต่ว่า 1.5 เนี่ยต้องคูณ 1.5 ด้วยคือเป็นส่วนสูงเป็นเมตรยกกำลังสองนะครับถ้าคำนวณมาแล้วตรงนี้ถ้าได้น้อยกว่า 20 ก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนสำหรับการป้องกันโรคกระดูกพรุนนะฮะเราสามารถป้องกันได้นะครับอันที่1เลยนะฮะสำคัญที่สุดเลยคือการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงนะครับที่กล่าวไปแล้วนะครับเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เนี่ย ถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับสามารถที่จะลดไม่ให้เราเกิดกระดูกพรุนได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของแคลเซียมนะฮะอาหารที่ควรจะทานนะฮะควรจะเป็นอาหารที่มีแคลเซียมที่มีปริมาณค่อนข้างสูงนะครับก็อาจจะได้ศึกษาจาก แหล่งข้อมูลต่างๆนะฮะว่าอะไรที่มีแคลเซียมสูงบ้างนะฮะเช่นปลาตัวเล็กตัวน้อยกุ้งฝอยนะครับกินของพวกนี้มันมีความกรอบมันมีความแข็งอยู่อาจจะทานยากนิดนึงนะฮะหรือจะหลีกเลี่ยงไปเป็นเครื่องดื่มนะฮะเช่นนมเนี่ยนมนี่ก็จะมีปริมาณแคลเซียมจริงๆไม่ได้เยอะมากนม1 ซีซีมีปริมาณแคลเซียมประมาณสัก1มิลลิกรัมนะครับซึ่งร่างกายของเราเนี่ยต้องการแคลเซียมประมาณสักวันละ 1,000 มิลลิกรัมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสามารถที่จะได้แคลเซียมในปริมาณที่เพียงพอก็น่าจะช่วยนะครับ ต่อมานะฮะเรื่องของการออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันสามารถที่จะเพิ่มได้ตั้งแต่วัยเด็กเลยนะฮะแล้วมีประโยชน์ด้วยนะครับในวัยเด็กเนี่ยเป็นวัยที่สามารถที่จะเพิ่มเนื้อกระดูกได้นะครับการออกกำลังกายเยอะๆทำให้กระดูกเนี่ยรับแรงกระแทกที่เยอะขึ้นนะครับพอรับแรงกระแทกที่เยอะขึ้นเนี่ยมันก็จะพยายามที่จะสร้างตัวเองให้มันหนาขึ้นนะครับสะสมแคลเซียมในกระดูกให้มากขึ้นนะครับจนถึงวัยผู้ใหญ่หรือวัยสูงอายุเลยเนี่ยก็จะทำให้ กระดูกที่มีอยู่เนี่ยมันไม่เสื่อมสลายไปเร็วตามกาลเวลานะครับเรื่องการ รักษาโรคประจำตัวก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับบางครั้งเนี่ย เรามีความเจ็บป่วยเราไปหายากินเองเนี่ยนะครับยาบางอย่าง ทำให้กระดูกมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นหากเรามีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นเนี่ยก็แนะนำว่าถ้าลองทานยาเองแล้วมันไม่ดีขึ้นหรือมันไม่ค่อยหายเนี่ยอาจจะปรึกษาแพทย์นะครับยาหลายๆตัวเลยนะครับมีผลต่อกระดูกทำให้เนื้อกระดูกมันหายไปได้นะครับแต่อาจจะไม่ได้หายเร็วนะจะค่อยๆหายไปแต่ถ้าเราใช้เป็นเวลานานเนี่ยมันก็ทำให้เราเป็นโรคกระดูกพรุนได้สำหรับคนไข้ที่เป็นโรคกระดูกพรุนนะครับมักจะไม่มีอาการฮะโรคนี้ไม่มีอาการเลยจะมาหาหมอตั้งแต่แรกเลยนี่คือกระดูกหักเลยนะครับถ้าเราไม่ได้ไปตรวจก่อนตำแหน่งที่มันจะหักบ่อยนะครับสำหรับคนไข้โรคกระดูกพรุนเนี่ยถ้าอายุน้อยๆเนี่ยน้อยๆของหมอนี่คือประมาณ50ถึง70นะครับ อาจจะล้มเข้าไปมือยันพื้นนะฮะมือยังไวอยู่ยังพอที่จะยันพื้นทันเนี่ย แขนหักนะฮะกระดูกแขนส่วนปลายจะหักนะครับแต่ถ้าอายุเยอะขึ้นเนี่ยมือไม่ทันละไปไม่ทันละจะเป็นกระดูกสะโพกหักนะครับถ้าเกิดว่าล้มแล้วก็เอียงข้างไปเนี่ยไม่รู้ลงข้างไหนแต่ข้างที่ลงเนี่ยจะหักนะครับหรือถ้ามันลงไปตรงๆเนี่ยก็จะกลายเป็นกระดูกสันหลังนะครับที่มันยุบก็ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เกิดได้บ่อยนะครับสำหรับ กระดูกหักจากโรคกระดูกพรุนนะครับการป้องกันการหกล้มนะครับในผู้ป่วยสูงอายุเนี่ยจริงๆแล้วก็มีหลากหลายนะครับตั้งแต่ว่าเราต้องไปหาว่าคนไข้มีความเสี่ยงต่อการหกล้มจากสาเหตุอะไรนะครับบางทีนี่เกิดจากตาที่มองไม่ค่อยเห็นนะครับก็มองไม่เห็นว่ามีอะไรเกะกะอยู่ที่พื้นหรือเปล่าหรือบางทีพื้นเปียกพื้นลื่นเนี่ยมองไม่เห็นก็จะล้มได้นะก็จะไปแก้ปัญหาที่ตานะครับหรือบางทีเป็นที่บ้านนะครับสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันรกอะมีของวางระเกะระกะนะครับตรงเนี้ยก็จะแก้ได้โดยการจัดระเบียบนะครับให้บ้านมีความเรียบร้อยขึ้นนะครับ หรือสัตว์เลี้ยงก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หกล้มหรือล้มได้นะครับตรงนี้ก็ต้องระวังการที่มีห้องน้ำนะครับสามารถที่จะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งได้ก็จะดีนะครับสามารถที่ จะแบ่งโดยการที่ปรับระดับของพื้นห้องน้ำหรือว่ามีตัวกั้นให้ตรงโซนเปียกเนี่ยก็แยกจากโซนแห้งเพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการลื่นไหลในห้องน้ำได้หรือการที่มีราวจับนะฮะในห้องน้ำนะครับก็จะเป็นตัวที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุที่เดินด้วยความไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เนี่ยมีอะไรให้ยึดจับก่อนที่เขาจะหกล้มนะครับ การเดินนะครับอาจจะต้องมีเครื่องมือช่วยในการเดินอุปกรณ์ช่วยเดินไม่ว่าจะเป็นไม้เท้าชนิดต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ถ้าไม่มั่นใจนะฮะอาจจะปรึกษาแพทย์ได้เพื่อเลือกชนิดของอุปกรณ์ช่วยเดินที่เหมาะสมนะครับเราจะเห็นนะครับว่ามันมีหลายแบบตั้งแต่ไม้เท้าที่มีหัวเดียวนะครับ3หัว4หัว จนไปกระทั่งถึง walker นะครับที่จับแล้วก็คอยเดินไปที่ชาวบ้านจะเรียกว่าตัว4ขาแล้วหากท่านต้องการที่จะ ประเมินตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกพรุนแค่ไหนนะครับลองพิจารณาดูก็ได้ครับจากปัจจัยเสี่ยงที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับปัจจัยถ้ามีหลายข้อก็ยิ่งมีความเสี่ยงสูงขึ้นนะครับหรือ จะลองใช้เครื่องมือเพื่อที่จะพิจารณาความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนเองก็ได้นะครับเครื่องมือชนิดนั้นชื่อว่า FRAX นะครับ FRAX FRAX นะครับเข้าไปในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ search ดูคำว่า FRAX เนี่ยนะครับแล้วก็เข้าไปสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับแล้วก็เลือกว่าเป็นข้อมูลของประเทศไทยนะครับแล้วก็ท่านก็ใส่ปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่เครื่องมือมันถามนะครับประมาณสัก12ข้อโดยข้อสุดท้ายเนี่ยเขาจะถามเรื่องความหนาแน่นเกลือแร่กระดูกถ้าท่านไม่มีข้อมูลก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ข้ออื่นใส่ไปแล้วจะคำนวณมานะครับถ้าโอกาสที่เกิดกระดูกสะโพกหักในเวลา10ปีของท่านเนี่ย เกิน 3% นะครับปัจจุบันยังใช้ตัวเลขที่ 3% อยู่นะฮะถ้าเกินเนี่ยถือว่ามีความเสี่ยงต่อการเกิดกระดูกหักสูงนะครับเพราะฉะนั้นท่านอาจจะมาตรวจเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลได้นะครับเพื่อที่จะยืนยันว่าท่านเป็นโรคกระดูกพรุนหรือเปล่านะฮะถ้าเป็นจะได้เริ่มการรักษาก่อนที่ท่านจะเกิดกระดูกหักอย่างที่กล่าวไปนะครับสำหรับการตรวจมาตรฐานของการยืนยันเพื่อที่ จะตรวจว่าท่านเป็นโรคกระดูกพรุนหรือไม่นะครับทำได้โดยการตรวจความหนาแน่นเกลือแร่กระดูกนะครับหรือว่าตัวย่อเราเรียกว่า DEXA นะครับ DXA นะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะเหมาะสำหรับการตรวจในผู้หญิงที่อายุมากกว่า 65 ปีขึ้นไปหรือว่าผู้ชายมากกว่า 70 ปีขึ้นไปหรือถ้าท่านมีปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะครับสามารถที่จะมาขอตรวจได้นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นการตรวจคล้ายๆกับเอ็กซเรย์นะครับแต่ว่าโดนรังสีน้อยกว่าการตรวจเอ็กซเรย์ธรรมดาค่อนข้างเยอะนะครับก็จะตรวจโดยทั่วไปจะตรวจ2ตำแหน่งนะฮะคือที่บริเวณที่กระดูกข้อสะโพกข้างที่ไม่ถนัดนะฮะกับตำแหน่งกระดูกสันหลังนะครับถ้าผลการตรวจนะครับมีค่าคะแนน T นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ -2.5 ที่ตำแหน่งที่กล่าวไปแล้วนะครับถือว่าท่านเป็นโรคกระดูกพรุนนะครับสามารถที่จะได้รับการรักษาโรคกระดูกพรุนด้วยยาต้านกระดูกพรุนได้ครับและเมื่อท่านได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคกระดูกพรุนและได้รับการรักษาแล้วนะฮะแพทย์อาจจะทำการตรวจเพิ่มเติมเพื่อประเมินว่าการรักษาของท่านเนี่ยได้ผลมากหรือน้อยเพียงใดนะคะโดยการเจาะเลือดนะครับซึ่งการเจาะเลือดเนี่ยเราก็มีการประเมินหลายๆอย่างนะคะซึ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการที่เราจะรู้ว่าการสลายกระดูกของท่านเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะการสร้างกระดูกมีขึ้นเพิ่มขึ้นมากแค่ไหนนะฮะระดับแคลเซียมระดับวิตามินดีต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะเพราะว่า2ตัวเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นในการรักษาโรคกระดูกพรุนเช่นกันอันนี้นะฮะก็หวังว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะฮะจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับที่จะดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคกระดูกพรุนนะครับ